ได้สีอะไรมาแล้ว สี อะไร
อ่ะ
โอ้ กิจกรรมแล้วเราจะกลับกันแล้วล่ะ เล่นเรืออ๋อเราขาดนั่งเรือตรงนี้โอเคยังกลับไม่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำกิจกรรมกันที่
LandLab
แลบนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้าง ตามมากันเลย เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องส่วนกลางนะคะ มีที่นั่งรอ แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เข้ามา กับหลานๆด้วยก็มานั่งรอในห้องแอร์เย็นๆได้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นใต้ถุนบ้านใช่ไหมคะ จะเป็นที่นั่งรอสำหรับเด็กๆ สำหรับส่วนใต้ถุนบ้านนะคะ ก็จะมีนี่ตู้กดน้ำให้นะคะ มีพัดลมนะ แล้วก็มี นี่เลย น้ำใบเตย แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางวันเราก็ทานข้าวแถวนี้ด้วยนะคะ
ใช่เขานึกว่าเหมือนคนใช่ไหมเขาเอาไว้ไปตั้งในนาแล้วก็พออีกามจะลงมากินข้าวโอ้ยมีคนอยู่ไปดีกว่าแล้วมันก็บินหนีไปเลย ใช่ป่ะ
ข้างในนะคะ เป็นธรรมชาติมากเลย มีเป็ดนะ เดินกันเป็นฝูงเลย ตอนเย็นๆนะคะ ก็มาพายเรือได้นะเนี่ย
ดังๆเลยลูก ชื่อเล่นชื่อ
ชัญญา
ชัญญานะคะชัญญานะพูดว่าดอกไม้นะคะ ให้น้องๆบอกว่าเบ่งบานแบบนี้เบ่งบานแบบนี้นะ ดอกไม้เบ่งบานแสงแดดเปรี้ยงเปรี้ยงโอเคลองชี้ซิสีแดงอยู่ไหนสีแดง
สีแดงใครมีสีแดงมั้งใครมีสีแดงมั้ง
สีแด
พัดมีสีแดงเปล่า
ง โอเคเก่งมากเก่งมากโอเคอันไหนสีส้มสีส้มสี
อ๋อเจ๊เจ๊จะถือสายคล้องแมสไปน้ำทุกสีไม่ได้ลูก
ก็คือไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะคะใช่เอาสายคล้องแมสอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องไปไหนเลย
พร้อมไหมคะ
โอเค
พร้อมไหมคะ
พัดพร้อมไหม
พร้อมไหมครับ พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วขอเรียกรวมพลังหนึ่งทีนะคะแสงแดด เปรี้ยงเปรี้ยงแสงแดดเปรี้ยงเปรี้ยงโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตาม พี่ฟิลกับพี่ซีน่าไปได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ใส่รองเท้าก่อนลูก โอ้ ตอนนี้เราก็มาถ่ายกิจกรรมแรกกันนะครับเรื่องสีเดี๋ยวไปดูกัน
หมดแล้วเนาะทีนี้เดี๋ยวพี่จีน่าจะโยนลูกบอลลงไปนะ โยนลูกบอลลงไปนะให้พวกเราช่วยกันกลิ้งลูกบอลไปหาสีเขียวให้หน่อยโอเคนะคะ พร้อมแล้วนะ1 2 3ไป
ถึงยังถึงยังถึงยัง
อีกเขียวหนึ่ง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  เขียวหนึ่งอยู่ไหน
กิ้งมาเร็วกิ้งมาเร็ว สะบัดหน่อยสะบัด
โอเค คราวนี้ไหนลองกลิ้งลูกบอลเป็นหมุนตามนาฬิกาสินาฬิกาหมุนไปทางไหนคะ เราจะ กลิ้งลูกบอลยังไงดีเราต้องเอียงลงไหมเราต้องกลิ้งขึ้นเราต้องทำยังไง เก็บเลยเก็บเลยใส่เข้าไปยกเลยไป ยกขึ้นยกขึ้น โอเค ทีนี้ ไหนช่วยบอกหน่อยสิว่า ตอนนี้มันอยู่ที่สีเขียวใช่ไหมคะสีเขียวนี่มาจากสีอะไรผสมกับอะไรนะ จำไม่ได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่เลย
ฟ้ากับอะไร
นี่อยู่ระหว่างสีอะไรกับสีอะไร นะโนโน
ฟ้ากับอะไร โอเค ไหนลองกลิ้งไปหาสีฟ้ากับสีเหลือง ส่งลูกบอลยกขึ้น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  ให้ไปหาสีเหลืองให้ได้ ข้างในมันเย็นกว่าใช่ไหมโอเคใช่ไหมคะต่อไป สีส้มสีส้มมาจากสีอะไรคะสีส้มเสื้อน้องพีเนี่ยสีส้มเสื้อน้อง ไม้ ดอกไม้สีส้มดอกไม้สีม่วงแล้วก็ดอกไม้สีเขียว ถ้าไม่มีดอกไม้สีเขียวใบไม้ก็ได้โอเคนะคะหนึ่งคนเดี๋ยวเราจะมีกล้องให้เราเอากล้องส่องเนาะไปส่องดูซิว่าเอ๊ะในสวนของบ้านครูเก๋เนี่ยแปลงดอกไม้เนี่ย เราจะหาดอกไม้สีส้มสีม่วงและก็ใบไม้สีเขียวได้ยังไงบ้างหยิบมาคนละหนึ่งชิ้นโอเคไหมคะ คนละหนึ่งชิ้นนะคะโอเคกล้องมาแล้ว แกะเชือกคล้องคอได้เลย อันนี้ได้กล้องคนละอันแกะเชือกให้น้องแกะเชือก โอเค ป๊าบอก <laughs> ป๊าอยู่ไหนป๊าหายัง
เอ๋
เราต้องเดิน
อะไรบ้างจำได้ไหมชัญญา โอเค ไปส่องเลย
นี่นี่ดอกไม้อยู่นี่ดอกไม้อยู่นี่เร็วเร็วเร็ว
ไปเลย ระวังน้องด้วยนะลูก เด็ดมาเลยลูก
ขอสีส้มด้วยลูกสีส้มด้วย
โอ้โหส่องด้วยเหรอลูก
ใช่ไหม
เจอไหม
ส่งสีม่วงหรือเปล่า สีม่วงว่ะ
อะไรสีม่วง เดี๋ยวอันนี้มันเป็นหนังหรือเปล่าลูก มีอะไรเห็นไหมเห็นไหม มีเกสรใช่มีเกสรเจ๊เห็น
ข้างหน้าหน่อยค่ะ มีขวดข้างในกี่อันน
มีกี่ขวดพัด
มีกี่อันลูก
ะ
นับสินะ
3 ขวดเนาะ ทีนี้ ทุกคนลองหันมาทางพี่ซีน่านิดนึงนะคะอ๋อพี่คนนี้ชื่อซีน่า
เออ
ลองหันมาทางพี่ซีน่านิดนึงนะคะ เมื่อกี้เนาะเรา ถ้าจะเห็นบนโต๊ะเนาะเราจะมีสีโปสเตอร์ใช่ไหมคะมี3สีเนาะน้ำเงินแดงเหลืองใช่ไหมคะ เมื่อกี้ตอนที่เราเล่นร่มเนี่ยจำได้ใช่ไหมว่าถ้าสีแดงผสมกับสีเหลืองกลายเป็นสีอะไรคะ สีแดงผสมกับสีเหลืองกลายเป็นสีอะไร ถ้าสองอันนี้ผสมกันกลายเป็นสีอะไร กลายเป็นสีส้มใช่ไหม และถ้าสีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะเป็นสีอะไรคะ สองอันนี้ถ้าผสมกันกลายเป็นสีม่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าสีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองล่ะคะ นี่ถ้าสองสีนี้ผสมกัน
เรื่อง
สองสีนี้ผสมกันกลายเป็นเขียวใช่ไหมคะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะผสมสีลงไปในขวดทำสีส้มก่อนใช่
แล้วก็เอามาใส่ในขวด
โอเค อันนี้ล้างผู้กันค่ะล้างผู้กันในฐานะ ล้างผู้กันในฐานะมันใหญ่แล้วก็
แล้วไม่เป็นไรล้างออกลูกล้างออกล้างออกลูกแล้วจะล้างออกสี
สีอะไรผสมสีอะไรคะเนี่ย
ผู้กันคนหนึ่งเนี่ย
ได้สีอะไรคะ
เอามือลงไปล้างในนั้นก็ได้นะ
สีส้ม
พัดได้สีอะไรแล้วบ้างเลยสีอะไรขาดสีอะไรครับ
ผ้าซักได้ค่ะไม่เป็นไร
ขาดสีเขียวไหม
สีเขียวคือสีอะไรผสมสีอะไร
เขียว เดี๋ยวเจ๊บอกแล้วโอเคพัดเห็นไหมเห็นสีไหม เขย่าก่อนมันยังไม่ผสมกันใช่ไหม
ขอไม้หน่อยพี่ติว
ได้สีอะไรมาแล้วสี อะไรผสมอะไรได้สีชมพู
แล้วจะใส่ระบายสีอะไรก่อนระบาย
ไอ้สีขาว ตอนนี้เราได้มากี่สี สี่สีเลยไหนขอโชว์ชัดๆหน่อยอย่าเขย่า โชว์ชัดๆหน่อย รับไม้กายสิทธิ์ก่อน
อันนี้เราจะทำระบายสีลงบนไม้กายสิทธิ์ของเรานะคะ เดี๋ยวจะได้ไปคนละหนึ่งอันนะคะ
ระบายเองเลย
เลยจะเอาสีอะไรแต้ม
เอ๊ะเราจะทำเป็นสีลุ้งได้เลยไหมนะ
แต้มได้เลย
หรือเราจะ
แต้มสิ
ไหวไหม
ทำกี่สีดีนะ
เอาเลยลูก
สีอะไรกัน
ที่กำลังเมามันกับการผสมสีอยู่
เอาไป
โอ้
โอเคคนเลย ไปอีกลูกไปอีกไป
เฮ้ยเหมือนก็มีเขา
ตอนนี้กำลังจะส่องเป็ดกันนะคะ
เวลา
แล้วก็เราก็จะ
เราส่องดูซิว่าเขากำลังทำอะไรกัน
ดูเป็ดแล้วเราจะมาวาดระบายสีกัน
เฮ้ยเขากำลังแต่งตัวกันอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเขาเอาปากไปทำอะไรกัน เอาปากไปช่วยจับขนนะเปล่า มี3ตัวแล้วป่ะ
เป็ดมีกี่ตัว
ในรูปก็มี3ตัวแล้วป่ะ
ตัวตอนนี้ ตัว ในรูปว่ามี3แล้ว เดี๋ยวมีเพื่อน ว่ายตามมาสมทบอีก จะวาดกี่ตัว
เอาสีขาววาดเลยลูก
แม่วาดอะไรวาดกบเหรอ
ใช่ใช่ครับ ยังไม่ได้เข้าเลย เข้าหนึ่งใช่ไหม
ก็ประตูเหมือนกันนะประตูสอง
อ๋อแต่ว่าเทอมสอง
ประตูหรือประตูเป็ดกี่ตัวนะตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้สรุปเป็นตัวเป็ดหรือ
แห้งยังถ้ายังไม่แห้งโบกมือ โบกมือ
เฮ้ยเราต้องใช้โค้ดแล้ว
โบกมือโบกมือให้มันแห้ง
เราถูๆเดี๋ยวมันก็แห้ง
อ๋อ โหไม่เคยรู้เลยทำได้อย่างนั้นด้วยเหรอ แล้วมันจะแห้งเลยเหรอ อ๋อ โอเค นี่แหละ แห้งแล้วไม่ต้องสะบัดแล้วโอเคค่ะ คราวนี้ เอ นั่งก่อนค่ะ
ที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเปิดกลางไปเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก ให้หยิบคนละหนึ่งสีก่อน
ที่เลือกสีหนึ่งลูก
เอาสีไหนครับ
หนึ่งสีเท่านั้นนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ
มี
้
วันนี้
เย็นไหม
พี่ชัญญามีน้องชายสองคน
น้องชายสองคนเลย
น้องพาน้องกลับบ้านแล้วเปล่า
ที ทำกิจกรรมก่อนลูก
โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามือวางลงไปอย่างนี้นะคะ เอามือวางลงไปมือเราเอาข้างไหนดี เราจับสีมือไหน เราจับสีมือขวางั้นเราจะใช้มือซ้ายวางลงไปบนกระดาษ
ที่ฟังคุณครูก่อนนะ
นะ แล้วเราก็วาดมือของเราลงไป
อ๋อวาดรูปมือตัวเอง นี่วาดรูปมือตัวเองเลยที่ทำสิลูก
อยากเดินหรือเปล่าคะเขาอยากเดิน เอาล่ะทีนี้ในมือของเรา ใครเคยเห็นอันนี้บ้าง
เอามือออกได้
พัดเคยเห็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เรนโบว์
เรนโบว์อันนี้คืออะไรครับน้องที เรนโบว์อันนี้คืออะไรคะพี่ชัญญา นี่
เล่น
โอเคเรนโบว์มีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้างคะ ทีนี้ในมือของเรา
ขอดูหน่อย
ขอดูให้พี่ชัญญาดูหน่อยค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ
ไหน rainbow อยู่ไหนไหนชี้ rainbow ก่อน พัดชี้ดิพัดไหน rainbow อ๋อ
ไหนเจเจเห็นเปล่า
โอ้รอบๆเลยเหรอ
เห็นยัง
นี่ไงข้างๆนี่ป่ะ
เห็นยัง
ใช่ป่ะตรงนี้ป่ะ
โอ้ น้องพัดติดตรงไหนดีครับ
เจ๊ช่วยพัดด้วย <laughs>
โอเค ตอนนี้โอ้ย
อ๋อส่องไปที่พื้นใช่ไหม อ๋อ
ใช่เรนโบว์ไหม ในนั้นมีเรนโบว์ไหมครับ
อ๋อใช่มันเป็นสะท้อนที่พื้นใช่ไหมลูก
พอฝนตกฝั่งไหนถูกไหมเนี่ย ถือถูกด้านไหมเนี่ย ด้านนี้ อันนี้ฝนตกแล้ว พอฝนตกแล้วเราเห็นเรนโบว์ตรงไหน ขึ้นมาข้างบนใช่ไหม ข้างบนฟ้าเหรองั้นเรนโบว์ก็ต้องอยู่อย่างนี้ถูกปะ ใช่หรือเปล่า น้องพัดเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นที่ไหนที่บ้านเปล่า ที่บ้านมีน้องพี่น้อง
ใช่ เร็ว ไปดูเรนโบว์กันเร็วไป นี่เป็นอะไรบริการ บริการ พร้อมเปียกไหมพร้อมเปียกไหม มายังเรนโบว์ขึ้นยัง
มองเห็นเรนโบว์บ้างยัง
ใครเห็นเรนโบว์มั้ง
นี่ไงนี่ไงขึ้นแล้ว
เห็นว่าใครเห็นมั้งใครเห็นมั้ง
ยืนตรงนี้เราจะมองไม่เห็นตามที่ซีน่ามัน
อ่า
แล้วเรามองขึ้นไป เปียกนะพี่
<laughs>
พร้อมเปียกไหมคะ
พร้อมครับมีชุดเปลี่ยนมีชุดเปลี่ยน
โอเคไป
<laughs> อ่า <laughs> ไปแล้ว
โอเคเราเล่นสงกรานต์กันดีกว่า
<laughs>
แค่เราจะมองเห็นรุ้งได้แล้วพระอาทิตย์ก็อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนเรายืนเนี่ยเราจะต้องหันหลังให้พระอาทิตย์ ถ้าพระอาทิตย์อยู่ข้างหน้าเราเราจะมองไม่เห็นรุ้ง แต่ถ้าเรา ยืนอยู่ข้างหน้ น้าพระอาทิตย์ เราจะมองตรงไปและเห็นรุ้งเวลาฝนตก แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ย อันนี้คือตอน9 โมงเช้า แล้วถ้าพระอาทิตย์ขึ้นขึ้นขึ้นไปอ่ะ ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นไปตอนเที่ยงอ่ะรุ้งจะไปตรงไหน รุ้งก็จะลงไปที่ดินใช่ไหม ลงไปข้างล่างเราก็จะมองไม่เห็น ใช่ไหมคะ งั้นแปลว่า ถ้าเรามองรุ้งตอน9 โมงนี่เรามองอย่างนี้เรามองตรงไป
เก็บไข่กัน4 ฟองนะคะ โอเคค่ะ
ไปโอเคค่ะ ไปเลย
ครับ
ไห
โอ้ยเราเก็บได้แล้วเหรอ
นเก็บไข่ได้แล้ว ให้อาหารเสร็จแล้ว
แบ่งเจ๊ป่ะ ทำไมทำเสียงสั่นอย่างนั้นน่ะ
ไก่จิก
กลัว โอเคอ่ะพัดหยิบไข่
อาพัดให้อาหารก่อน พัดโปรยเลยลูก
โอเค
อ่ะ
โอ้ยเลย เอาไว้สูงสูงเอาไว้สูงสูง เออ
เดินโปรยไปเรื่อยๆ เดินโปรยไปเรื่อยๆ
ไก่มาแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ มาแพ็คไข่ใช่ไหมคะหนูวางงี้สิลูกแล้วก็ประกบเลย โอเคหนูเขียนชื่อเดี๋ยวปามัดให้ใช่ใช่ หนูเขียนชื่อหนู โอเค เร็ว1 2 3 1 2 3รูดไปเลย เอา ไอ้ยา อีกที
เจ๊สอนนาที อย่าพึ่งนะรอเจ๊ก่อนอ่ะ
เอาพัดทำเลย
โอ้เป็ดก็มาแล้วค่ะช้าๆนะ
เป็ดก็มาแล้วช้าๆค่อยๆอย่ารีบลูก
รอเป็ดด้วย
รอเดี๋ยวรอให้ชุดข้างหน้านี้หมดก่อนลูก
รอเป็ดด้วยเป็ดก็อยากกินด้วยเหมือนกัน
เป็ดมาแล้ว พัดไม่ต้องก้าวเข้าไปแล้วลูกเออ
ใช้อีกหนึ่งไม้ไอติมนะคะในการแลก อาหารปลาอาหารเป็ดเนาะน้องมา
ฮะ ล้างก็ออกมือเลอะอะไรอยู่ตอนนี้
นี่เป็นกิจกรรมระบายสีนะ
ไม่เลอะแล้ว
ระบายได้เลย
เดินไปล้างตรงนี้ไป
เจ๊วาดใครคะ
อันไหน
เอาวาดหนูเอง โอเค
ทีนี้ก็ได้เวลาลงฉี่ วันนี้หนูใส่เสื้อสีแดง แดงแดงแดงหนูไหนแดง
อ้าวโอเคสบายใช่ไหมนอนน้ำสบาย
ค่ะเอาน้องๆคะพี่จำได้ว่าชิ้นที่อยู่บนฟ้ามันอยู่แถวนี้เลย มามามาตามพี่มาตามพี่มา
ไป มีชิ้นหนึ่งอยู่บนฟ้า
อะไรนะ อยู่บนฟ้าเหรอ เฮ้ยบันไดใช่ไหม แล้วคำว่ากลวยของเราน่าจะอยู่ตรงไหน สีส้มๆของเรา เออ มีไหม อ่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็หมดทุกกิจกรรมแล้ว เราจะกลับกันแล้วล่ะ เล่นเรือ อ๋อ เราขาดนั่งเรือตรงนี้ โอเค ยังกลับไม่ได้
เราไปเล่นเรือก่อน
โอเคเราไปเล่นเรือก่อน โอเคไหมโอเค
เราจะกลับไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ให้อาหารปลาใช่ไหม
ให้อาหารปลาแล้ว แต่ยังไม่ได้นั่งเรือ
แต่ยังไม่ได้นั่งเรือออกไปให้อาหารปลากลางบึงใช่ไหม เดี๋ยวเรานั่งเรือออกไปนะ แล้วเราเอาเท้าออกไป และดูว่าปลาจะมา ชิมเราไหม
ไม่เอาไม่กล้า
เขาไม่กัดเขาไม่มีฟันเขาจะแค่
เออ ต้องตามไหม ตามไปก็ได้ครับ
ไม่น่ากลัวนะครับ ยืนได้
นี่เราก็มา ลงเรือกันแล้วนะครับ เด็กๆไปหมามีพายให้ สนุกไหมเด็กๆ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะจบกิจกรรม LandLab แล้ว โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายของเรานะครับ เราต้อง
เราขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วย
bye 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 หน่อยเร็ว เด็กๆไม่ไหวแล้วขึ้นรถน่าจะหลับ